คือต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเต็มๆเลย
ค่ะ
ไม่มีเรื่องกังวลเรื่องอื่น
ค่ะ
กังวลแต่ว่าผมมันจะหมดหัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แล้วมันใช้ชีวิตไม่ปกติไงคะจากคนที่เราเคยมีผมเคยหวีผม
อืม
เคยปล่อยผม ตอนนี้มันจะทำผมได้แค่ตรงเดียวคือรวบผม
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณใหม่พิศมัยนะครับที่
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นโรคดึงชอบดึงผมตัวเองนะครับ <laughs> จนศีรษะล้านเลยแหละ
อืม
นะครับยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นต้องให้คุณพิศมัยแนะนำตัวก่อนจะได้รู้ว่าไม่ใช่หน้าม้านะเป็นผู้ประสบปัญหาจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิศมัยชนะชัย ชื่อใหม่ค่ะ
คุณใหม่เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
เปิดร้านขายอาหารตามสั่งค่ะ
อ่าอยู่แถว
แถวแจ้งวัฒนะค่ะ
อ่าแจ้งวัฒนะจริงๆบอกชื่อร้านได้ไหม
ได้ค่ะ ร้านตาในตามใจสั่งค่ะ
อ่าตาตาในตามใจสั่งนะครับใครผ่านมาอุดหนุนได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้คุณใหม่อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
อายุสามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าโอเคแล้วปัญหามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตอนที่แบบเริ่มรู้สึกว่าอยากถอนผม
ค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเอง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงฮะ
ก็คือเป็นคนที่แบบมันอายุเยอะแล้วเริ่มมีผมหงอกใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมหงอกเรา มันเวลามันชี้ขึ้นนะคะแล้วเราหมั่นเขี้ยวเราอยากถอน เวลาที่เราคันหัวทุกครั้งเราจะคิดว่าผมหงอกกำลังขึ้น
อ๋อ แล้วเราก็ถอนเหรอฮะ
ค่ะ
ถอนผมดำเนาะ
ถอนเองก็เป็นผมดำหลุดนะคะ
ก็คือตอนนั้นก็คือเท่ากับว่าอ่ะรู้สึกว่าถ้าอ่ะถ้าเห็นผมขาวเนี่ยไม่ได้เลยถอนแน่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ไม่เห็นผมขาวแต่ว่าถ้าคันศีรษะ
ใช่ค่ะใช่
จะรู้สึกว่ามันมีผมขาว
ใช่ค่ะ
ก็จะถอน
ค่ะ
แม้มันจะเป็นผมดำเราก็ถอน
ใช่ค่ะ แล้วพอพอได้ถอนแล้วมันจะจุดหายคัน
แล้วเราเริ่มมารู้ตัวตอนไหนฮะว่าเฮ้ยมัน มันใหญ่มากแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มรู้ตัวก็ตอนเวลาแบบ ลมมันพัดแล้วเราเย็นหนังหัวค่ะ
อืม
เริ่มเริ่มพัดแล้วมันเย็นหนังหัวมันก็จะเป็น ลานกระจุก
แล้วแล้วคนที่บ้านเห็นไหมฮะ
แฟนก็เริ่มทักค่ะค่ะ แฟนเริ่มทักว่า
เออ
หัวมันเริ่มล้าแล้วมันเริ่มมันเริ่มเห็นหนังหัวแล้วนะ
เออ
แล้วเราก็ยังไม่รู้สึก ตอนนั้นยังไม่รู้สึก แต่เราก็แค่ว่า เออ มาเริ่มรู้สึกเหมือนกับพ่อกับแม่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นโรคหรือเปล่า เป็นโรคอะไรหรือเปล่าทำไมไปหาหมอดู
เออ ครับ
ว่าผมมันร่วงขนาดนี้
เออ
เราก็ยังไม่ไป เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นผม
เออ ขอย้อนไปนิดนึงฮะตอนที่คุณใหม่บอกว่าเอ่อผมตอนแรกไอ้ที่ร้านเนี่ยมันเกิดจากการดึงมันไม่ใช่ผมร่วง
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมาร่วงจริงๆเนี่ยเพราะผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไปผ่าตัดเรื่องอะไรฮะ
ผ่าตัด เออช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ เราผ่าตัดกระเพาะอาหารนะคะ
อืม
และมันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือผมมันจะต้องร่วงหลังผ่าหลังได้ประมาณสามถึงหกเดือน
อืม
มันก็ร่วง แต่มันก็เหมือนร่วงเป็นปกติอะค่ะ ก็คือร่วงไม่เยอะค่ะ เท่ากับที่เราถอน มันก็คือร่วง ร่วงเป็นแบบเวลาสระผมออกมาเฉยๆ
อ่า
ค่ะ แต่ทีนี้มันมันไปเป็นแค่แบบนิดเดียวค่ะ
อืม
มันมันไม่เท่ากับที่เราดึง
อ่าก็คือว่าอ่ะปัญหาใหญ่อะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ก่อนใช้ Havilah เนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายตัว
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คือเบื้องหลังที่คุยกันก่อนนะก็คือทุกตัวคือแพงทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่า มีหลายๆคนครับที่แบบว่ามักจะบอกว่าอุ้ยราคาของ Havilah เนี่ยอย่างชุดหนึ่งแชมพูกับโทนิกเองเนี่ยชุดละพันห้าแปดสิบโอ้ราคาสูงจังแต่ยี่ห้ออื่นก็ที่ใช้มาก็พอๆกัน
ค่ะเขาจะ
ความคิดคือยังไงฮะทำไมต้อง
ก็คือว่า ของยี่ห้ออื่นอ่ะมัน มันถูกกว่าก็จริงนะคะแต่ว่ามันใช้ได้แป๊บเดียว
อ่า
แต่ของ Havilah นี่ก็คือใช้ได้เป็นเดือนยิ่งยาสระผมอ่ะ ใช้ได้ประมาณสามเดือนเลยนะคะ
อ่า
ขนาดสระทุกวันนะคะ
ครับผมเออ
ส่วนยี่ห้ออื่นก็คือเป็นอาทิตย์ด้วย ใช้ได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหมด
ค่ะบางยี่ห้ออื่นก็ครึ่งเดือนแต่ถ้าซื้อ
อืม
มันเดือนหนึ่งมันต้องสั่งสองรอบสามรอบใช่ไหมมันก็จะแพงกว่า Havilah
อ๋อฮะ
Havilah มันก็คือใส่ใช้ใช้จนผมผมขึ้นเห็นผลรอบแรกอะค่ะ
เออ เห็น
เออ
ตอนนั้นผมเริ่มขึ้นมาใช้ระยะเวลา
เห็นผล
ใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนครับที่
ประมาณเดือนเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆเริ่ม
มันจะมีลูกผมขึ้นแล้ว
ลูกผมเออแล้วที่บ้านเห็นไหมฮะว่าลูกผมเริ่มขึ้นแล้ว
ก็มีแฟนนะคะที่เห็นเขาก็สังเกตไปกับเรา
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่ามันก็เริ่มขึ้นแล้วนะแต่ทีนี้ มันก็จะมีแบบช่วงเริ่มกำลังขึ้นเนี่ยค่ะมันจะคันหนังหัว
อ่าเกิดอาการเกิดอาการคันอีก
คันมากๆใช่
อ่า
แล้วเราก็เกิดอาการโรคจิตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถอนอีก
ถอนอีก
ใช่ค่ะทีนี้ พอมันมันมันกำลังจะขึ้นอ่ะกลายเป็นเราถอนอีกก็คืออันเนี้ยหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ล้านกว่าเดิม
อ๋อฮะ
หนูเล่นถอนเกือบทุกเส้นเลยอะค่ะ
ครับ ตอนถอนนี่คือใช้กระจกมองเอาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันก็ต้องเห็นสิว่าเราล้านแล้วอ่ะ
เห็นค่ะแต่ว่าถ้าเรายังอาการหายไม่หายคันเนี่ยค่ะ
เออ เราก็ คืออาจจะที่ว่าแหละมันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโรคชอบถอนผมเลย
ค่ะ และยิ่งมันถอน ถอนนะคะเราคิดว่าเรากำจัดผมงอกกำลังจะหมดแล้ว
อืมอ๋อ
ค่ะในความรู้สึกอะ
ในความรู้สึกมันคืออย่างนั้น
ค่ะมันจะหมดแล้วผมงอกกำลังจะหมดแล้ว
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วตอนที่ดิ่งที่สุดเลยฮะที่แบบว่าคุณใหม่เล่าให้ฟังว่าถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้คือหลังผ่าตัด
ใช่ค่ะเพราะมันเจอจะเจอ จะเจอแบบ พร้อมกันสองเรื่องนะคะคือ เรื่องที่มันเราถอนเองแล้วก็เรื่องที่มันเป็นผลกระทบที่หลังจากผ่าตัดเราก็เลยคิดว่าผมเรามันจะล้านหมดหัวมันจะไม่ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
อืม เออคืออารมณ์มันคือกลัวว่าผมมันจะหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับคือต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเต็มๆเลย
ค่ะ
ไม่มีเรื่องกังวลเรื่องอื่น
ค่ะ
กังวลแต่ว่าผมมันจะหมดหัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
เออ
แล้วมันใช้ชีวิตไม่ปกติไงคะจากคนที่เราเคยมีผมเคยหวีผม เคยปล่อยผมตอนนี้มันจะทำผมได้แค่ตรงเดียวคือรวบผม
อืม
แล้วพวกเราก็คิดว่าถ้ากระจุกที่มันรวบไปตรงเนี้ย มันเกิดแบบ ขาดหรือว่าเรา เราผมหลุดไปอีกอ่ะมันจะไม่มีผมมาเกี่ยวข้างหน้าแล้ว มันก็จะไม่มัดผมไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนแบบ รอบตัวเขาคิดว่าหนูเป็นมะเร็ง ไปเข้าคีโม
อ๋อ คือคนในบ้านน่ะรู้แต่คนใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขาคิด
ค่ะ คนในบ้านก็ จริงๆเขายังไม่เคยเห็นผมหนูขนาดนี้นะคะเขายังไม่รู้เขาพี่สาวอะค่ะเขาคิดว่าหนูเป็นมะเร็งหนูแอบป่วยหรือเปล่าทำไมหนูไม่ไปหาหมอ
อ๋อ เออ
แต่หนูอะ ก็ยังแบบบอกว่าผมหนูร่วงเขาเห็นแค่ตอนที่รวบผมแล้วมันจะมีเล็ดรอดเนี้ยแต่เขาไม่เคยเห็นหนูเปิดหัวให้ดูเลยเพราะหนูไม่กล้าขนาด จะมีแค่แฟนเท่านั้นเห็นที่เห็นพ่อกับแม่หนูก็ไมุ่กล้า
อ๋อคุณพ่อค ณอ๋อ
ค่ะ
ฮะ แล้วอ่ะคราวนี้ตัดมาถึงช่วง happy แล้ว
ค่ะ
ใช้ Havilah กี่เดือนฮะอ่ะใช้ Havilah ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ถอนไปจนหมดอีกรอบนึงแล้วคราวนี้
ค่ะ
มาอีกรอบนึงได้ยังไงฮะ
ก็คือ หลังจากที่ผ่าตัดนะคะ เรามีความตั้งใจว่า เราจะลองใช้เพื่อดู ประสิทธิภาพ ของ Havilah เพราะว่าเราคิดว่ามันมีประสิทธิภาพอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยเราต้องร่วมมือกับมันได้ไงคะ เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะสระทุกวัน แล้วก็ฉีด hair tonic ทุกวัน ก่อนที่จะฉีดหนูจะต้อง เปิดเปิดรูขุมขน
อ่าด้วยการนวด
ค่ะ ค่ะ นวดแล้วก็ยียีเบาๆค่ะ
อ่า ครับ
ให้มันซึมลงหนังหัว แล้วเวลาสระเนี่ยก็คือจะต้องหมักไว้ประมาณห้านาที
อ่า อ่าอันนี้ตามสูตรที่แอดมินบอก
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูทำอย่างเงี้ย มาได้ประมาณ หลังจากนี้จะประมาณกุมภาพันธ์คะผมมันก็เริ่มขึ้นมา
อืม
ค่ะ
มาเริ่มจริงจังพฤศจิ
ค่ะ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ
อ่าแล้วผมเริ่ม อ่า
ใช้แบบไม่ได้สังเกตไม่ได้จดใจจ่อนะคะ
ครับ
ถ้าจะจดใจจ่อมันจะขึ้นช้าใช่ไหมคะ นานๆทีหนูจะมาดูผม
อ่า
ค่ะ
ที่คุณใหม่เล่าว่ากลัวว่าถ้ามาดูผมแล้วเดี๋ยวจะอยากดึงอีก
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือจะปล่อยจะปล่อยไม่ดูผม เพื่อที่จะไม่ให้เราดึงด้วย แล้วก็จะไม่ให้เราใจจดใจจ่อคิดว่ามันยังไม่ขึ้นเลย เราจะมีความรู้สึกว่ามันขึ้นช้าหรือว่ามันจะมันจะไม่ขึ้นหรือเปล่าหรือเราจะเครียดอย่างเงี้ยคะนานๆทีหนูก็เลยมาดู
อืม
แล้วพอผมหนูเริ่มขึ้น หนูก็เลยถ่ายไปให้แอดมินดู
อ่าครับ
ค่ะมันเกิดอยู่ดีๆหนูก็ส่งไปใช้ดีจริงๆค่ะ
ตอนนั้นที่บอกว่าความคิดมันคือผมมันจะค่อยๆหมดหัวมันทำให้เราซึมเศร้า
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มันพลิกกลับกลายเป็นว่า รู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
รู้สึกว่า เราเรามีความรู้สึกรอรอผมที่มันกำลังจะขึ้นมา ถึงแม้มันจะขึ้นมาเป็นผมหงอกก็ช่างค่ะ
อืม ก็คืออ่ะพลิกละตอนนี้ใจมันมากลายเป็นรู้สึกว่ารอวันที่ผมมันจะขึ้นจนเต็ม
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
เออครับ
อันนี้ก็คือกล้าปล่อยผมแล้ว เพราะว่าผมมันขึ้นเนี่ยรูปผมมันขึ้นมาเต็มแล้วค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นตอนที่ปล่อยผมแล้ว
เขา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 ก็เขาก็ดีมากเขาก็ยังตกใจเลย คิดว่า
เออ
หัวหนูมันคงไม่ขึ้นหรอก
อ่า
เขาก็อุ้ยมันก็ขึ้นได้แค่นี้แหละ มันล้านไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ คุณคุณใหม่บอกว่าตอนแรกคุณพ่อคุณแม่อ่ามีแฟนเห็นคนเดียวแล้วคุณพ่อคุณแม่มาเห็นตอนไหนครับ
มาเห็น ตอนที่ผมหนูกำลังจะขึ้นแล้วหนูไปโชว์ให้เขาดูอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันก็
อ๋อ
ขึ้นได้แค่นี้แหละ
อ่า
แต่ทีนี้มันขึ้นยาวเลยเขาเขาก็ยังนี่เลยแปลกแปลกใจเลยว่ามันขึ้นจริงๆหรอค่ะ
เออ
ทีแรกเขาไม่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะขึ้น
ครับ คุณใหม่เจอ Havilah ที่ไหนครับเจอช่องทางไหน
เออช่องทาง Facebook อะค่ะ เพราะว่าเลื่อนเลื่อนฟีดมันจะเห็น Havilah มีโฆษณามา
อืม อืมอืมอืม
ที่แรกก็ไม่ได้สนใจ แต่มาเห็นอีรีวิวอะค่ะ รีวิวของคุณคุณค่ะ
อืมน้องเหมยเนี่ยแหละฮะอ่า
แล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ เราก็ตั้งใจดู
อ่า อืมฮะ
นะคะ และพอเราเห็นเราก็เลยเลื่อนดู เลื่อนดูอีก อ๋อ แล้วก็ดูรีวิว ส่วนมากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่เขาใช้ ซึ่ง มันมันดูเหมือนไม่ใช่การจ้างหน้าม้าหรือจ้างดาราดังๆมามาโฆษณาค่ะ
อืม
แล้วเราดูจากตรงนั้นเรามีความคิดว่าน่าเชื่อถือจาก
อืม
รีวิวอะค่ะ
อืมครับซึ่งจริงๆก็เท่ากับว่าผมเริ่มขึ้นตั้งแต่ขวดแรกนี่แหละ
ขวดแรกใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นจริงๆก็ถือว่าเป็นเคสที่เห็นผลเร็ว
ค่ะ
นะครับเพราะบางคนก็อาจจะต้องสักสองชุด อันนี้เผื่อไว้เกิดใครที่แบบใช้
ค่ะ
Havilah อยู่แล้วทำไมฉันยังไม่ขึ้นก็ อดใจรออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนก็ใช้เวลา สักสองชุดนะไม่เกินสองชุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นับพฤศจิกแล้วกันจนมาถึงเดือนนี้เดือนนี้มัน
อืมอืม
เดือนนี้เดือนอะไร
กรกฎา
กรกฎาก็แปดเดือน
ค่ะ
ประมาณแปดเดือนนะครับที่ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะมีเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่า
อืม อืม
จริงๆมันก็อาจจะยังไม่ถึงกับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเราเห็นอยู่แต่ว่าไอ้บริเวณที่มันยังยังวาวๆอยู่เนี่ยมันก็มีลูกผมขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็คิดว่าอีกสัก
ค่ะ
สามสี่ เดือนน่ะน่าจะน่าจะปกติแล้วนะครับ
ค่ะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงที่ตอนนี้ได้เส้นผมกลับคืนมาแล้วครับ
ก็รู้สึกว่าเรา กำลังจะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อยู่อย่างมีความหวัง
อืมครับ
ใช่ ว่าที่รู้สึก จริงๆแล้วคือแบบดีใจจนพูดไม่ถูกอะ
อืม
ดีใจจนต้องแบบว่าอยู่ดีๆก็ทักหาแอดมินเพื่อที่จะบอกอะค่ะมันก็ดีใจแบบไม่รู้จะพูดกับใคร
อ่า <laughs> ดีใจแฟนต้องดีใจ
ใช่
แล้วแฟนก็แฟนก็ดีใจไหมฮะ
แฟนเขาก็จะให้กำลังใจตลอดก็เหมือนกับว่า เหมือนเขาแบบ ดีใจแบบว่าให้เราสบายใจอะ
อ๋อ
อืมแต่เวลาเราดีใจจริงๆก็คือเรา คือเราอยากจะบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยผมขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
แต่แฟนเขาเขาเขาจะรู้ เขาจะเป็นคนแรกอยู่แล้วล่ะค่ะที่เขาแบบเออรู้ว่าผมเราขึ้น แต่เขาก็จะดีใจกับเราไป เหมือนกับว่าไม่อยากให้เราเสียเซลล์อ่ะอืมแต่คนอื่นที่เขาไม่รู้จักเราเขาเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นจริงๆว่ะอะไรแหละค่ะเราจะได้รู้ว่าเออมันขึ้นจริงนะเว้ยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เออ
ค่ะ
มีข่าวก่อนก่อนตอนมีปัญหาทักฉันว่าหัวล้าน
ค่ะ
อ่าตอนนี้คนทักว่าผมขึ้นแล้ว
ค่ะ
โอ้ ก็น่าดีใจแทนด้วยนะฮะ
ค่ะ Havilah เขาทำให้เราอ่ะกลับมามี ผมเหมือนเดิม
อืม
แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่ของเขาดีจริง ๆ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะ อันนี้เราใช้เอง ที่เรา ที่เรามีความรู้สึกหรือแล้วก็มีแบบ ความแบบยังไงอะคะเขาเรียกว่าความมั่นใจขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ
อืมครับเรียกความมั่นใจให้เราแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แล้วทำให้เราหายจากโรคซึมเศร้าด้วย
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
คราวนี้อ่าน่าจะจบบทสัมภาษณ์แล้วแต่คราวนี้อยากรู้เฉยๆครับว่า ตอนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยได้ไปหาคุณหมอ
ไม่ค่ะ เพราะหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆธรรมดามันสามารถแก้ได้อะไรเงี้ย
ก็คือไม่ได้เป็นเยอะ
ค่ะใช่
อ่าไม่ได้เป็นเยอะแต่พอจังหวะที่ผมขึ้นจริงๆแล้วเห็นแล้วดีใจอยากจะบอกคนอื่นตอนนั้นคิดว่าตัวเองน่าจะแบบหลุดจากปัญหาซึมเศร้าเลยไหม
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันมันรู้สึกว่าเหมือนมันปลดล็อกอะไรในใจเราอะ
อืมครับ
มันมีแต่ความดีใจและความแบบปลื้มใจมาแทนนะคะ
อืมครับ
จนทำให้เราแบบว่าตอนเนี้ย อาการเครียดอาการเศร้าอะไรเงี้ยมันมันไม่มีแล้วค่ะมันมีแต่
ไม่มีแล้ว อืม
เรื่องแบบดีเข้ามาคิดว่าอีกไม่นานผมผมเราจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เราจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมค่ะ
อืม ครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณใหม่ที่ให้โอกาส Havilah มา
ค่ะ
สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ประสบปัญหาผมร่วงบางผมมีชุดขอบคุณ คุณใหม่มาด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ คุณใหม่จะได้ลองใช้ตัวอื่นด้วยนะครับเพราะเพราะตอนนี้คุณใหม่ใช้แต่แชมพูกับโทนิกเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ลองใช้ครีมนวดผมกับเซรั่มผมสวยด้วยนะฮะสองตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องทำให้ผมฟีบแบน
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ต้องห่วงเลยใช้แล้วผมมันจะสุขภาพดีขึ้นด้วย
อืม อื
นะครับลองใช้ดู
มค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ยังไงก็ลาผู้ชมไปก่อนละกันครับยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปสัมภาษณ์ใครโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ก่อนกลัวไหมตอนแม่หัวล้าน
กลัว
กลัว
ทำไมถึงกลัวฮะ
อืม กลัว
ไม่กล้าจับหัวแม่
อืมไม่กล้าจับหัวแม่ด้วย
อ๋อไม่กล้าจับหัวแม่
อืมตอนนี้แม่ผมขึ้นแล้วกล้าจับไหม
กล้า
อาจับให้แม่จับให้หน่อย
ดีดีใจไหมฮะที่คุณแม่ผมขึ้นแล้ว
ดีใจไหม อืม อืม
ดีใจ
ดีใจ
<chuckles>